You make me feel so.
จากนั้นพระเอกก็ได้เอาของไปส่งน้าสะใภ้ได้ มหาลัยนานาชาติและเป็นอันดับหนึ่งของประเทศคุณน้าก็ไม่ค่อยเชื่อสักเท่าไหร่นะ
เข้าเลยต้องเข้าเลย
เนี่ยเนี่ยมันอยู่เลสเนี่ย ก็ยิงเลสอะไรหนุ่มยิงเลสเนี่ย อีปักอีปักปัก โอเค
อุ้ย
โดนย้อน
แตกดิไอสัตว์
ใกล้ๆนี่
อย่าห้าวกับพี่น้อง
ปักปักปัก ไปป่านะลิงเหรอลิงป่าใช่ไหม ไอโป้จะสี่อะพี่ ลิงลิงมาลิงมา
ลิงก็เล่นเลย
เอาดาร์กดาร์กดาร์ก ปล่อยไปไม่เข้าหรอก
อ่าดัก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 
ทุบดีลิงทุบดีทุบดีทุบดี แค่นั้นแหละ สวยแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละทุบแค่นั้นแหละ
เอาปะล่ะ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 มึงออกมาเคลียร์รอบนี้มึงแตกเลยนะมึงไม่กลับบ้านนะบอกไว้ก่อนเลยฮอนดูกลางให้พี่นะ
เดี๋ยวไปไปทันอยู่
พี่จะเอาไอ้บูอีกสักรอบอยู่นะ
หน้ามาเฉยไอ้มันขึ้นไปพี่เมย์มันขึ้นไปหา คุมหน้าเฉยเอาดิพี่เดียสวยเข้าสุดเข้าสุดเข้าสุดสวยไหวปะน่ะ ต้องเตะเหลือๆออกตัดเลือดก็จบแล้วพี่บอม
ไหว
ก็เตะแตกหาจะถามว่าไหว
เฮ้ยฮอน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 
อ่าไปอยู่ไปอยู่ถอยไปเร็วถอยถอยไปก่อนถอยไปก่อน
ฮอนเร็ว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 
โอ้ยไม่ถึง
สวย ทันไหมเนี่ย
ไม่ทัน
โอ้โหเอ้ยออกเลยออกเลยพอแล้ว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 ปล่อยมัน
ไม่ทันแล้ว บอกบอกก็ถอยมาก้าวหนึ่ง
ไอ้เย้ย
ไม่ถึง
ถอยอะไรล่ะมันโดดมันโดดมาทุบแล้วน่ะจะถอยยังไงอ่ะลิงโดดมาปึ๊บก็ทุบจะดิ
ทุบกลับดิ
ถ้ามีฟิกก็ไม่ตายเลย
เฮ้ย เราไม่มีอ่ะเราไม่มีฟิกอ่ะ
เออใช่ขอตัวเล็กนะขอตัวเล็กหน่อยฟาร์มช่วยๆหน่อย
ได้เหรออย่างนี้ก็ได้เหรอ
เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวนะ
ทำไมเมฆกูไปนู่นวะ เอามาเด็ก
ก็มาเลยครับโอ้โห
มึงก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยยอนไอ้เหี้ยยอนมาจากไหนเนี่ย
เอายอมมันก็มามันก็มาจากไหนก็มา
เอาเฮ้ยมึงหลุดเหรอ
มีหน้าขึ้นพี่บอมมีหน้าขึ้น
ถอยถอยดิถอยดิ
ไอ้มันขึ้นไปหาบนมันขึ้นไปหาพี่บอมอ่ะ
โอเคโอเค ให้มันดึงเถอะเออสิบวิพรีเมียมตีอ่ะเล่นแม่งเลย
Oh.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย carry ไปไหนเนี่ยเฮ้ย
ใส่ดีเนี่ยใส่ดีเนี่ยแค่เนี้ยแค่เนี้ยโดด
โอ้โห เฮ้ย carry เฮ้ย
ขอแค่โดด
นี่แครี่ไม่คุยด้วยละ
อะไรนะ อะไรมันปั่นวะ ไอ้คอเฉย
ไม่รู้จะกดอะไรแล้วไง รับทำลายป้อมครับ รับทำลายป้อมครับ รับทำลายป้อมครับ
แพ้เกมแรกก็ถือว่าอ่อยให้
รับทำลายป้อมครับ
เฮ้ยจะแตก พี่ไผ่
เฮ้ยเมดเมดเมดมันเติมนะเมดมันเติมนะระวังนะ
ปั่นเดปั่นเด
ปึ้ง
ทำลายป้อมตรงไหนคีปตีตาย
รับทำลายป้อมครับ
มันป่นอะไรของเขาวะ
เอาดิ
รับทำลายป้อมครับ
ทำลายทั้งป้อมทำลายทั้งคน
ทำลายเลย
เอาเปล่าเอาเปล่า เอาเปล่า
โดดโดดที่หาย เวเลสโดดที่หาย
เป้าหมายกูคือลิง
ปั่นปั่นปั่น
เป้าหมายกูคือลิง
เกี่ยวกระตุกไม่ถึง มันเล่นเลย
ถ้าพี่เตะเบาไปก็รอเลทนะน้องเหย
ไอ้บูผมบูผมเยอะ
เฮ้ยขอขอขอนะขอนะเฮ้ยบูอะไรล่ะ
ขอขอ ขอขอ ขอขอ
เอ้ย
อะไรดูดีดูดี
โอ้ตาย เวเลียเอาบูกูเงินหลายมาก
ต้องใช้เวเลสต้องใช้
กูเงินหลาย
เวเลสก็ต้องใช้
เวเลียต้องใช้เอ็นว่ะฮอนน่ะ <laughs> น้ำตากูจีไหล
หนึ่งลุมสองเหรอ สองลุมหนึ่งเหรอ
เฮ้ย carry ทำตัวมีประโยชน์หน่อย carry carry มามังกรหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะยืนโง่ๆจะยืนโง่ๆให้ฆ่าเดี๋ยว
carry มาเอา dark หน่อย carry ทำตัวให้มีประโยชน์หน่อย carry เดี๋ยว
ไม่ใช่หน้าที่ไม่ใช่หน้าที่
เออ
<laughs> เร็ว carry ดูดิดู
แล้วปล่อยพี่อยู่ข้างในคนเดียวเลย
เดี๋ยว ทำอะไรก็ท
ปล่อยเพื่อนตายด้วยดูดิ carry อุ้ย ยังยังไม่ช่วยตี
ำมาทำลายป้อมอย่างเดียวทำลายป้อมอย่างเดียว
ยังไม่มาอีกแค่
เป้าหมายชัดเจน
ยังยังไม่มาอีก
เฮ้ยไอยอนมันหลุดเหรอ
อะไรพี่ยอนพี่ยอนหลุดเหรอพี่ยอนหลุดเหรอพี่ยอนหลุดเหรอ
พี่ยอนหลุด
ตายตายจังหวะนี้ตายดิตายดิ
ที่หายแล้วกู อีตัวนี้ไม่หลุด
โดน
ดูดิโอ carry โยนอะ carry โยนเกิน
อีตัวนี้ไม่หลุดอีตัวนี้ไม่หลุด
carry โยนเกมอะครับ
เออให้โยนมั่งแบกแบกหลายเกมแล้วให้โยนมั่ง
ใช่เหรอ
ไม่รู้จะแบกไปทำไมแบกไปฮอนก็ไม่ทำอะไร
เออ โยนหน่อยโยนโยนหน่อยโยนเดินเข้าไปตายโชว์หน่อยดิ
ใช่ใช่
ทำตัวให้แบบมีประโยชน์หน่อย
เออเราเดินเข้าไปตายโชว์หน่อยหนุ่ม
ขอสักขอขอสักเกมอ่ะมีประโยชน์สักเกมอ่ะฮอนอ่ะ
ก็มีประโยชน์ทุกเกมปะ
พอใจเลยภูมิใจเลย
เออ
<laughs> คู่นี้มันเล่นด้วยกันบ่นหากันจริง เราเบื่อจริง
นี่นี่นี่เออเออนี่เนี่ยถ้าเกมนี้ทำมีประโยชน์เออโอเคโอเคได้
เนี่ย โหก็มีประโยชน์แหละ
ขอแค่สักเกมหนึ่งอ่ะขอแค่สักเกมหนึ่งอะ
แค่ไม่อยากเอาจริงเท่านั้นแหละ
เรา ไม่เราโยนมาบ่อยแล้วโยนมาทุกวันแล้วขอให้มีประโยชน์สักเกม
แค่ไม่อยากหยิบ แอมแค่นั้นแหละ เขาบอก
แค่ไม่เอาจริง
เอ้ยมีมีคนเวทบูว่ะหนุ่มบูเราหายว่ะมีคนเวท
สงสารคนคนนั่นนะคนเอมิลี่เนาะไม่ได้เล่น
ไม่ได้เล่นอะไรแปดตัวแล้วนั่นน่ะ
ไม่ไง
เฮ้ยอะไรวะยอนแม่งผลักมาอ๋อตายกูตาย
ไม่ไง
ไอ้
ขอแค่ได้ยิงอ่ะไม่ได้ยิงอ่ะตอนเนี้ย
เนี่ยน่ะอารัมจับอยู่นะไม่ใช่อารัมเขายิงกันนะ
นี่ไง โอ้ย อารามจับใครวะ
จับนี่ไงมีหน้าเนี่ยไล่อยู่เนี่ยไปช่วยเขายิงดิ
ไอ้ลิงไอ้ลิงมาไหม
นั่นไม่วางวาดอ่ะ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
โอ้
โอ้
ไปหวันเลยกูไปหวันเลยเออ
อะไรอ่ะ จะเหลืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่เอามาไม่คนนี้
โอเครู้แล้วดับแดงเดี๋ยว
เอาเงามา
ดาบดาบแดงแรงทุกตัว
เนี่ยเราแค่นี่ไง นี่ไง โอ้ลิเลียน่าแบกอยู่คนเดียวเลยโอ้
จะโดดเท่าไหร่
เอ้ยป่าเอามังกรนี้ป่า
อะไรปล่อย
เออเอา object หน่อยเด้อ
ให้ฝั่งหนูเขาเอาไปเถอะ
ป่าไม่ทำอะไรเลยโอ
เอาเยอะโอ้โหโทษป่าเดียวเลย
้
<laughs>
แครี่ไม่ทำหน้าที่อ่ะ ดูดิ
หน้าที่อะไรวะ แครี่มีหน้าที่อะไรยังไม่รู้เลย
ยิงไง
จับ
ยิงยิงหรือโยน
ได้หมด ดูดิซูมดูซูมโดนไหมเนี่ยโอ้โหยังไม่โดน
เปิด vision ให้หน่อยเปิด vision ให้หน่อย เอาอะไรไม่โดนเนาะ
ไปแล้ว จังหวะนี้กูโดดแล้วเฮ้ยคอ
เอาอะไรไม่โดนเนาะ
บนบนบนพี่ว่าฝากเคลียร์บนที
บนอะบนอะ
ไม่ได้สักตัวเลย
กูตายเพราะอีจุ๊บจุ๊บเนี่ย
อุ้ย
อ้าวอ้าวอ้าว
สวย
อ้าวเจอลิงตบ
โอ้เด็ก
เฮ้ย
มาเลย
พี่น่าได้นะฮะ
เฮ้ย
โดดหนึ่งดอก เกี่ยวเข้ามา
โป๊ะ
ปั่นปั่นปั่นตีป้อม ย้อน เฮ้ย
โป๊ะ
โอ้โห
โอ้โหใครตีป้อมมา
ไม่รู้
ยิงโดนทุกนัดเลยอ่ะ
อะไรนะยิงโดนทุกนัดเหรอ โดนที่ไหนเห็นโดนคีป